ค่ะทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นกระทงนะคะที่เราทำเองนะคะ ด้านล่างทำมาจากกระดาษนะคะ ฐานรองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นดอกไม้ใบเตยนะคะ ที่เราทำมานะคะ เพื่อมาลอยกระทง แต่เรายังไม่ได้เทสเลยนะคะว่ามันจะลอยมันจะจมเพราะว่าเดี๋ยวกระดาษมันจะเปื่อย เดี๋ยวเรามาวัดดวงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะลอยหรือจะจมนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มพาเที่ยวยามว่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มพามาลอยกระทงกันที่สวนดงตาลนะคะ อยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ อยู่ตรงตลาดริมน้ำไทหล่มนะคะ แล้วก็ถนนคนเดินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะคะ ว่าเขาจัด สถานที่ได้สวยแค่ไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าสวยจริง ๆ ค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาทำสวยมากเลยค่ะ เขาติดโคมไปตลอดสะพานเลยนะคะ สวยมากเลย
ตอนนี้คนลงไปลอยกระทงเยอะมากเลยค่ะทุกคน ด้านนี้ก็จะมีคนนั่งพักนะคะ นั่งทานข้าวกันนะคะ
บรรยากาศคนมาคึกคืนมากเลยนะคะ คนค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นของขายนะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ ที่มาจำหน่ายสินค้ากันในงานนะคะ ทางเทศบาลได้จัด สถานที่สวยงามมากค่ะ มีโคมไฟประดับประดาเต็มเลยนะคะ เพื่อให้คนเขาได้มาถ่ายรูปกันเนาะ แล้วก็มีการปล่อยโคมกันด้วยนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าที่มาทำกระทงขายภายในงานกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่กระทงนะคะ ไหลลอยมาตามลำน้ำนะคะทุกคน ถือว่าน้ำไหลแรงนะ เป็นหน้าพิพิธภัณฑ์ หล่มสักนะคะ นี่ บรรยากาศรอบๆนะคะ ถนนคนเดินนะคะ ช่วงตรงนี้นะคะ ค่ะทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นกระทงนะคะที่เราทำเองนะคะ ด้านล่างทำมาจากกระดาษนะคะ ฐานรองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นดอกไม้ใบเตยนะคะ ที่เราทำมานะคะ เพื่อมาลอยกระทง แต่เรายังไม่ได้เทสเลยนะคะ ว่ามันจะลอยหรือมันจะจม เพราะว่าเดี๋ยวกระดาษมันจะเปื่อย เดี๋ยวเรามาวัดดวงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะลอยหรือมันจะจมนะคะ
พี่คะ เดี๋ยวหนูลอยเดี๋ยวพี่ค่อยเอาคืน
เป็นคนที่ไร้ เดี๋ยวเราจะไปหาต่อเทียน ดับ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  เทียนดับ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ ไม่เป็นไรไม่พอ เดี๋ยวจุดธูปก่อน เดี๋ยวเทียนดับ เจ๊เดี๋ยวคือเจ๊ต่อตา ไอ้ยักษ์คุย ตอนนี้ไป
อ๋ออย่าเพิ่งไป
อยากอายจัง มันจะคว่ำหรือมันจะลอย มุมนั้น เดี๋ยวเราจะไปมุมนั้น เพื่อมันจมจะได้ไม่อาย รอก่อน
เอาเลยมาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
มาดูกันว่ามันจะลอยหรือมันจะจม มาดูกันค่ะว่ามันจะลอยหรือมันจะจม กว่าจะได้ลอย อุ้ยลอย สวยงาม ลอยอยู่เด้อ ลอยเว้ยลอยเว้ย ลุ้นชิบเป่ง กระทงลอยนะคะทุกคนไม่จมค่ะไม่จม ค่ะทุกคนคะวันนี้ส้มก็พามาเที่ยวชมงานลอยกระทงของสวนดงตาลนะคะ หรือบริเวณถนนคนเดินไทหล่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ